สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.สุกุมา อ่วมเจริญค่ะ รองคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ก็ขอกล่าวต้อนรับนักศึกษาใหม่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศทุกคนค่ะ วันนี้ทุกคนก็มาเป็นลูกศิษย์ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ คณาจารย์ทุกคนในคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนค่ะ เนื่องจากเทอมนี้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ตอนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ซึ่งหลังจาก 2 เดือนนี้นักศึกษาก็จะเข้ามาทำการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยปกตินะคะ ซึ่งคณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เราก็คืออาคารที่ 26 นะคะ ตึกสีฟ้าเมื่อนักศึกษาเข้ามานะคะ ทางคณะก็มีความพร้อมทั้งห้องปฏิบัติการและห้องเรียนที่ทันสมัยนะคะ เราก็รอนักศึกษาอยู่นะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าเราเป็นนักศึกษาใหม่ การเป็นนักศึกษาใหม่ก็ต้องมีการปรับตัวนะคะ เนื่องจากบริบทในการเรียนการสอนเนี่ยมันแตกต่างไปจากรูปแบบเดิมที่นักศึกษาได้เรียนรู้ในโรงเรียนนะคะ นักศึกษาจะมีอิสระภาพมากขึ้นนะคะ ก็คือเราจะเรียนตามตารางสอนนะคะ แล้วก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือนักศึกษาจะต้องแบ่งเวลาในการเรียนและการทำกิจกรรมนะคะ เพื่อที่นักศึกษาจะได้บริหารเวลาได้ดี แล้วก็สามารถเรียนจบตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ทีนี้ในการเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ ในแต่ละเทอมนักศึกษาจะลงทะเบียนได้ไม่เกิน 22 หน่วยกิตนะคะ แล้วก็จะต้องมีการเพิ่มถอนรายวิชาตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ในการสำเร็จการศึกษานะคะ นักศึกษาจะต้องเรียนได้เกรดเฉลี่ยนะคะ 2.00 ขึ้นไปนะคะ ถึงจะสำเร็จการศึกษาได้นะคะ ฉะนั้นนักศึกษาจะต้องมีการวางแผนที่ดีนะคะ การเริ่มต้นที่ดีก็นำความสำเร็จมาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ฉะนั้นถ้าเราวางแผนที่ดีเราก็สามารถเรียนจบได้นะคะ ตามกำหนดเวลานะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เรียนเก่งนะคะ ก็อาจจะวางแผนในเรื่องของการสำเร็จการศึกษาด้วยเกียรตินิยมนะคะ ถ้าเรามีเกรดเฉลี่ย 3.65 ขึ้นไปนะคะ เราสามารถเรียนจบด้วยเกียรตินิยมอันดับ1นะคะ ถ้า 3.25 ก็จะเป็นเกียรตินิยมอันดับ2นะคะ คือเราสามารถวางแผนได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ มหาวิทยาลัยก็ยังมีทุนการศึกษานะคะสำหรับนักศึกษาที่เรียนดีและนักศึกษากิจกรรมนะคะ ถ้านักศึกษาเรียนเกรดเฉลี่ย 3 ขึ้นไป สามารถขอทุนเรียนดีได้นะคะ ซึ่งจะเป็นทุนยกเว้นค่าเล่าเรียนนะคะสำหรับทุนกิจกรรมนะคะ นักศึกษาต้องเรียน 2.5 นะคะ ก็คือต้องรักษาเกรดเฉลี่ยไว้นะคะ เพื่อจะได้ทุนกิจกรรม ซึ่งเป็นทุนที่ยกเว้นค่าเล่าเรียนเช่นกันนะคะ ทีนี้ ในการเรียนนะคะเราต้องมีระเบียบวินัยนะคะเพื่อที่เราจะได้บริหารเวลานะคะแล้วก็สำเร็จการศึกษาตามกำหนดนะคะทีนี้อาจารย์ก็อยากจะแจ้งนักศึกษาว่าเมื่อเข้ามาเรียนแล้วสิ่งที่นักศึกษาจะได้นะคะอันที่1ก็คือนักศึกษาจะได้คู่มือในการเรียนนะคะคู่มือนักศึกษานะคะซึ่งในนั้นจะมีระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะนักศึกษาต้องศึกษาคู่มือนะคะทีนี้อันที่2พอเข้ามาแล้วเนี่ยนักศึกษาจะมีอาจารย์ที่ปรึกษานะคะทีนี้ถ้าเรามีปัญหาอะไรในการเรียนนะคะเราสามารถที่จะสอบถามจากอาจารย์ที่ปรึกษาได้นะคะทั้งในเรื่องของการเรียนแล้วก็พวกระเบียบวินัยต่างๆหรือว่าปัญหาอย่างเช่นปัญหาต่างๆอย่างเช่นไม่เข้าใจว่าเราจะต้องลงทะเบียนอย่างไรนะคะเราสามารถที่จะสอบถามอาจารย์ที่ปรึกษาได้หรือมีปัญหาก็สามารถพบอาจารย์ที่ปรึกษาได้นะคะ แต่ในกรณีที่นักศึกษาอยากพบอาจารย์นักศึกษาสามารถพบอาจารย์สุขุมาได้ที่ชั้น3นะคะห้องพักอาจารย์นะคะนักศึกษาสามารถมาพบอาจารย์ได้นะคะสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทั้งทางอีเมลนะคะทั้งทางไลน์กลุ่มนะคะ Facebook กลุ่มนะคะก็คือ Facebook ของคณะนะคะหรือสามารถโทรศัพท์ติดต่ออาจารย์ได้โดยตรงนะคะก็คือถ้ามีปัญหามีข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการเรียนนะคะสามารถที่จะเข้ามาพบอาจารย์ได้นะคะอาจารย์ก็ยินดีให้คำปรึกษานักศึกษาทุกๆคนนะคะทีนี้ สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะอยากให้นักศึกษามีความขยันมุ่งมั่นตั้งใจในการเรียนนะคะ เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะอาจารย์ก็หวังว่านักศึกษาทุกคนจะทำหน้าที่ของตนเองได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็สำเร็จการศึกษาเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวนะคะแล้วก็ของคณะของมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ